ประเทศไทยมักได้รับการยกย่องจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกว่าเป็นดินแดนแห่งรอยยิ้ม ด้วยธรรมชาติที่สวยงาม วัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ และผู้คนที่มีน้ำใจไมตรี แต่เบื้องหลังภาพลักษณ์ที่งดงามนี้ก็ยังมีด้านมืดซ่อนเร้นอยู่มากมาย ทั้งปัญหาสังคม เศรษฐกิจ การเมือง และสิ่งแวดล้อมที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง ปัญหาเหล่านี้ไม่ได้เพียงแค่สร้างผลกระทบต่อกลุ่มคนใดกลุ่มคนหนึ่งเท่านั้น แต่ยังกระทบต่อภาพรวมของประเทศ และเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูด้านมืดของประเทศไทย ที่ทุกคนควรจะรับรู้และใส่ใจเพื่อให้ประเทศเดินหน้าไปสู่อนาคตที่ดีกว่า โดยด้านมืดของประเทศไทยมันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINERX วัน กันด้วยนะครับ การค้ามนุษย์และแรงงานบังคับ การค้ามนุษย์เป็นหนึ่งในปัญหาด้านมืดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย แม้ว่าจะมีการพัฒนากฎหมายเพื่อปราบปรามการค้ามนุษย์แล้ว แต่ปัญหานี้ก็ยังคงมีอยู่ในหลายรูปแบบ โดยเฉพาะการค้ามนุษย์เพื่อการแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศและแรงงานที่บังคับเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมประมง การเกษตร และการก่อสร้าง ซึ่งอุตสาหกรรมประมงนะครับของไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมหลักของประเทศที่มักจะตกเป็นข่าวว่ามีการบังคับใช้แรงงานที่ไม่เป็นธรรม แรงงานที่มักจะตกเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแรงงานข้ามชาติจากประเทศเพื่อนบ้าน อย่างเช่นเมียนมา กัมพูชา และลาว ซึ่งแรงงานเหล่านี้มักจะถูกล่อลวงเข้ามาทำงานด้วยสัญญาที่ไม่เป็นธรรม และต้องทำงานภายใต้สภาพแวดล้อมที่เสี่ยงอันตรายและไม่ปลอดภัย หลายคนเนี่ยไม่ได้รับค่าจ้างที่เหมาะสม ถูกข่มขู่ บางคนก็ถูกทำร้ายหรือว่าถูกกักขังในเรือ โดยที่ไม่มีโอกาสได้หลบหนี นอกจากนี้การค้าประเวณีก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ หญิงสาวและก็เด็กหญิงจากชนบทและประเทศเพื่อนบ้านมักจะถูกหลอกให้เข้ามาทำงานในกรุงเทพและเมืองท่องเที่ยวอื่นๆ โดยถูกล่อลวงด้วยคำสัญญาที่ว่าสามารถหาเงินได้มากพอที่จะส่งกลับไปให้ครอบครัวได้ แต่กลับถูกบังคับให้ทำงานในอุตสาหกรรมบริการทางเพศ โดยที่พวกเขาเนี่ยไม่สามารถหลบหนีได้เลย เนื่องจากถูกข่มขู่และถูกควบคุมอย่างใกล้ชิด ซึ่งปัญหาเหล่านี้ก็ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสังคม และแม้จะมีกฎหมายต่อต้านการค้ามนุษย์แล้ว รัฐบาลเนี่ยก็ยังคงต้องทำงานหนักเพื่อขจัดปัญหานี้อย่างยั่งยืน การทุจริตและการคอร์รัปชัน สำหรับการทุจริตเนี่ยเป็นหนึ่งในปัญหาที่ฝังรากลึกในระบบสังคมไทย และยังคงเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่ารัฐบาลไทยจะพยายามออกนโยบายและกฎหมายต่างๆ เพื่อควบคุมและปราบปรามการทุจริต แต่ปัญหานี้ก็ยังคงมีอยู่ในเกือบทุกภาคส่วนของสังคม ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน หรือแม้แต่ในระบบการศึกษาและการแพทย์ การทุจริตในภาครัฐเนี่ยเป็นปัญหาที่เห็นได้ชัดที่สุด โดยเฉพาะในเรื่องของการประมูลโครงการภาครัฐ และการจัดซื้อจัดจ้าง การให้และการรับสินบนก็ยังคงเป็นเรื่องปกติในกระบวนการทางธุรกิจ การจัดการงบประมาณของรัฐบาลที่ไม่โปร่งใสมักจะนำไปสู่การใช้งบประมาณอย่างไม่เหมาะสม หรือว่าการโกงกินงบประมาณ ทำให้งบประมาณที่ควรจะถูกนำไปใช้พัฒนาประเทศเนี่ยกลับถูกใช้อย่างไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้การคอร์รัปชันก็ยังส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชน ต่อระบบการปกครองและการทำงานของภาครัฐ ความไม่โปร่งใสและก็การทุจริตทำให้เกิดความไม่พอใจและความไม่ไว้วางใจต่อระบบการเมือง ประชาชนส่วนใหญ่รู้สึกว่าพวกเขาไม่สามารถไว้วางใจเจ้าหน้าที่รัฐให้ปกป้องผลประโยชน์ของพวกเขาได้ ทำให้เกิดความไม่มั่นคงทางการเมือง และอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองในอนาคต ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสูงที่สุดในโลก แม้ว่าประเทศไทยจะมีการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา แต่ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมก็ยังคงเพิ่มขึ้น คนรวยและคนจนเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนในเรื่องของรายได้และโอกาสทางสังคม ซึ่งในกรุงเทพมหานครและเมืองใหญ่ๆ คนรวยก็มีโอกาสเข้าถึงทรัพยากรและบริการทางสังคมที่ดี อย่างเช่นการศึกษา การรักษาพยาบาล และโอกาสในการประกอบอาชีพที่มั่นคงในขณะที่ประชาชนในชนบท โดยเฉพาะในภาคอีสานและภาคเหนือ กลับขาดโอกาสในการพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก แม้ว่าจะมีการส่งเสริมโครงการพัฒนาชนบทและการสนับสนุนเกษตรกรแล้ว แต่ความช่วยเหลือเหล่านี้ก็ยังไม่เพียงพอในการลดความเหลื่อมล้ำ ผลกระทบของความเหลื่อมล้ำนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดความยากจนในชนบทเท่านั้น แต่ยังส่งผลทำให้เกิดปัญหาทางสังคมอื่นๆ อย่างเช่นการย้ายถิ่นฐานของคนหนุ่มสาวจากชนบทเข้ามาในเมืองใหญ่ ซึ่งก็ทำให้เกิดปัญหาการขาดแรงงานในชนบท และการกระจุกตัวของประชากรในเมืองใหญ่ ก็จะทำให้เกิดปัญหาด้านการจราจรที่อยู่อาศัยและมลพิษ ปัญหาสิ่งแวดล้อมและมลพิษ ประเทศไทยเผชิญกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะปัญหามลพิษทางอากาศและปัญหาขยะ มลพิษทางอากาศที่เกิดขึ้นจากยานพาหนะ โรงงานอุตสาหกรรม และการเผาไหม้ในพื้นที่การเกษตร โดยเฉพาะในภาคเหนือ ซึ่งก็ทำให้ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นั้นสูงเกินค่ามาตรฐานที่กำหนดโดยองค์การอนามัยโลก ส่งผลทำให้มีผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมานอกจากนี้ปัญหาขยะในประเทศไทยก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญ เพราะว่าปริมาณขยะที่เกิดขึ้นทุกปีมีจำนวนมากเกินกว่าที่ระบบจัดการขยะในประเทศจะสามารถรองรับได้ ขยะที่ไม่ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสมก็มักจะถูกทิ้งลงในแม่น้ำ ลำคลอง และทะเล ทำให้เกิดปัญหามลพิษทางน้ำและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทางทะเล ซึ่งขยะพลาสติกเป็นปัญหาที่รุนแรงมากที่สุด เนื่องจากมีการใช้งานอย่างแพร่หลายและย่อยสลายยาก ส่งผลกระทบต่อสัตว์ทะเลและระบบนิเวศในระยะยาว อุตสาหกรรมการค้าที่ผิดกฎหมาย ประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่เผชิญกับปัญหาการค้าและการผลิตสินค้าที่ผิดกฎหมายอย่างกว้างขวาง ไม่ว่าจะเป็นการค้าอาวุธผิดกฎหมาย การลักลอบค้าสัตว์ป่า และการค้ายาเสพติด โดยเฉพาะการลักลอบค้าสัตว์ป่าและชิ้นส่วนของสัตว์หายาก ซึ่งก็เป็นปัญหาที่รุนแรงและส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศอย่างมาก การลักลอบค้าสัตว์ป่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญในการลักลอบนำเข้าสัตว์ป่าจากประเทศเพื่อนบ้าน และการส่งออกไปยังประเทศอื่นๆ อย่างเช่นประเทศจีน เวียดนาม และญี่ปุ่น โดยสัตว์ป่าที่ถูกลักลอบนำเข้ามาเนี่ยก็มักจะถูกใช้ในการทำยาแผนโบราณ หรือว่าเป็นเครื่องประดับ ซึ่งการลักลอบค้านี้ไม่เพียงแต่ส่งผลให้จำนวนประชากรของสัตว์หายากลดลงอย่างรวดเร็ว แต่ยังทำลายระบบนิเวศและเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ของสัตว์ชนิดต่างๆ ส่วนในด้านการค้ายาเสพติด ประเทศไทยก็ยังคงเป็นจุดผลิตและจุดผ่านของยาเสพติดหลายชนิด เช่นยาบ้า ยาไอซ์ และเฮโรอีน โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศ ซึ่งก็อยู่ใกล้กับสามเหลี่ยมทองคำ ที่เป็นพื้นที่ที่มีการขายยาเสพติดมากที่สุดในโลก ซึ่งปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่รุนแรงและส่งผลกระทบต่อสังคมไทยเป็นเวลานาน โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนที่มีการใช้ยาเสพติดอย่างแพร่หลายแม้ว่ารัฐบาลไทยจะดำเนินนโยบายปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มงวด แต่ปัญหานี้ก็ยังคงมีอยู่และยากที่จะควบคุมได้ ปัญหาการศึกษาและความไม่เท่าเทียมทางการศึกษา แม้ว่าประเทศไทยจะมีระบบการศึกษาที่พัฒนาแล้วในบางด้าน แต่ก็ยังเผชิญกับปัญหาความไม่เท่าเทียมทางด้านการศึกษา และคุณภาพของการศึกษาที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน โดยปัญหานี้นะครับส่งผลทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และโอกาสในชีวิตของคนรุ่นใหม่ ปัญหาหลักของการศึกษาของไทยก็คือความเหลื่อมล้ำระหว่างโรงเรียนในเมืองและก็ชนบท โดยโรงเรียนในเมืองใหญ่ก็มักจะมีทรัพยากรทางการศึกษาและครูที่มีคุณภาพสูง ในขณะที่โรงเรียนในชนบทก็ขาดแคลนทรัพยากรครูที่มีคุณภาพ สิ่งนี้ก็ทำให้นักเรียนในชนบทเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทางการศึกษาน้อยลง และก็มักจะถูกบังคับให้เข้าสู่ตลาดแรงงานในวัยที่ยังไม่พร้อม นอกจากนี้การศึกษาในประเทศไทยก็ยังคงเน้นไปที่การท่องจำมากกว่าการพัฒนาทักษะคิดวิเคราะห์และก็การแก้ไขปัญหา ซึ่งทำให้ผู้เรียนเนี่ยขาดทักษะที่จำเป็นในการปรับตัวเข้ากับการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของตลาดแรงงานในอนาคต โดยการศึกษาที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดในปัจจุบันนี้ก็ทำให้เกิดปัญหาการว่างงานในกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่จบการศึกษาแต่ไม่สามารถหางานที่ตรงกับทักษะของตนเองได้ การละเมิดสิทธิทางแรงงาน แรงงานข้ามชาติโดยเฉพาะจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเช่นเมียนมา กัมพูชา และลาว มักจะถูกเอาเปรียบอย่างหนักในการทำงาน ซึ่งพวกเขาก็มักจะตกเป็นเหยื่อของนายจ้างที่ไม่จ่ายค่าจ้างตามกฎหมาย บางครั้งแรงงานเหล่านี้ก็ถูกบังคับให้ทำงานภายใต้สภาพแวดล้อมที่อันตราย โดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกันหรือสิทธิ์ในการปฏิเสธงานที่เป็นอันตรายต่อชีวิตนอกจากนี้แรงงานข้ามชาติก็มักจะตกอยู่ในสถานะที่ไม่ถูกกฎหมายด้วย ทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถเรียกร้องสิทธิ์ได้เมื่อต้องเผชิญกับการถูกเอาเปรียบหรือว่าการทารุณกรรม ซึ่งการละเมิดสิทธิทางแรงงานเนี่ยก็ยังคงปรากฏชัดในอุตสาหกรรมบันเทิงและการบริการ โดยเฉพาะในกรุงเทพและเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญ เช่นพัทยาและภูเก็ตที่ซึ่งแรงงานในภาคบริการส่วนใหญ่เป็นหญิงสาวจากชนบทหรือแรงงานข้ามชาติที่เข้ามาทำงานในภาคบริการโดยไม่มีสัญญาที่เป็นธรรม หลายคนเนี่ยนะครับก็ทำงานหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด และบางคนก็ยังถูกบังคับให้ทำงานในลักษณะที่ไม่เหมาะสม หรือเสี่ยงต่อการถูกคุกคามทางเพศ แม้ว่าประเทศไทยจะมีกฎหมายที่คุ้มครองสิทธิแรงงานแล้วก็ตาม แต่ว่าในปัจจุบันนี้การบังคับใช้กฎหมายยังคงเป็นปัญหาใหญ่ โดยเฉพาะในภาคส่วนที่ใช้แรงงานราคาถูกและแรงงานข้ามชาติรัฐบาลจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงระบบควบคุมสิทธิแรงงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อป้องกันการละเมิดสิทธิและส่งเสริมความเป็นธรรมในสังคม ปัญหายาเสพติดและแก๊งอาชญากรรม ปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นหนึ่งในปัญหาด้านมืดที่รุนแรงที่สุดในประเทศไทย แม้ว่าจะมีการบังคับใช้กฎหมายต่อต้านยาเสพติดอย่างเข้มงวด และนโยบายปราบปรามยาเสพติดที่ชัดเจนแต่ปัญหานี้ก็ยังคงมีอยู่ในสังคมไทย และยังคงเป็นต้นเหตุของปัญหาอาชญากรรมและความรุนแรงในหลายพื้นที่ ซึ่งยาบ้าและยาไอซ์เป็นยาเสพติดที่มีการแพร่กระจายอย่างแพร่หลายที่สุดในประเทศไทย โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนและกลุ่มคนทำงานที่ต้องการพลังงานเพิ่มขึ้น ซึ่งปัญหานี้ไม่ได้ส่งผลกระทบแต่เพียงสุขภาพของผู้เสพเท่านั้น แต่ยังสร้างปัญหาสังคมอื่นๆ เช่นการก่ออาชญากรรมเพื่อหาเงินมาซื้อยาเสพติด และการทำลายความสัมพันธ์ของครอบครัวซึ่งแก๊งอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดก็เป็นปัญหาใหญ่ที่รัฐบาลต้องเผชิญ โดยแก๊งเหล่านี้ก็มักจะมีการเชื่อมโยงกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ และมีเครือข่ายที่กว้างขวางในการผลิตและจัดจำหน่ายยาเสพติด แม้ว่าจะมีการจับกุมและปราบปรามอย่างต่อเนื่องก็ตาม แต่ว่าแก๊งอาชญากรรมเหล่านี้ก็ยังคงมีอิทธิพลในหลายพื้นที่ และมีส่วนเกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันในระบบราชการด้วย นอกจากยาเสพติดแล้ว ประเทศไทยก็ยังเผชิญกับปัญหาแก๊งอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับการขู่กรรโชกและการลักพาตัว ซึ่งแก๊งเหล่านี้เนี่ยมักจะมีอิทธิพลในพื้นที่ชนบทและชุมชนเมือง ซึ่งประชาชนก็มักจะตกเป็นเหยื่อของการข่มขู่และการใช้ความรุนแรงนี้ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่กฎหมายเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยปัญหาเหล่านี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์สำคัญในการพัฒนาสังคมไทย และต้องการการบังคับใช้กฎหมายที่มีประสิทธิภาพและโปร่งใสมากขึ้น ปัญหาสุขภาพจิตและการขาดการสนับสนุนด้านสาธารณสุข ปัญหาสุขภาพจิตในประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งด้านมืดที่ยังไม่ได้รับความสนใจที่เพียงพอ แม้ว่าจะมีการพัฒนาระบบสาธารณสุขอย่างต่อเนื่อง แต่ปัญหาสุขภาพจิตนะครับก็ยังคงถูกมองข้าม โดยเฉพาะในชนบทและชุมชนที่ขาดทรัพยากร และการเข้าถึงการรักษาทางจิตวิทยาที่เหมาะสมซึ่งความเครียดจากปัญหาเศรษฐกิจ การทำงานหนัก การแข่งขันทางสังคม และความกดดันจากการคาดหวังของครอบครัวและสังคม ล้วนแล้วแต่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากประสบปัญหาด้านสุขภาพจิต อย่างเช่นโรคซึมเศร้า วิตกกังวล หรือแม้แต่การเสพยาเสพติด และก็ดื่มแอลกอฮอล์เพื่อหนีปัญหาทางจิตนี้ นอกจากนั้นนะครับ การขาดการสนับสนุนทางสังคม และก็การขาดการยอมรับของปัญหาสุขภาพจิตในสังคมไทย ก็ยังทำให้ผู้ที่ประสบปัญหาเหล่านี้เนี่ยไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสม ปัญหาสุขภาพจิตก็เป็นปัญหาที่ซับซ้อนและเกี่ยวข้องกับหลายปัจจัย ทั้งด้านของเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ผู้ที่ประสบปัญหาสุขภาพจิตก็มักจะไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างเต็มที่ เนื่องจากความเชื่อทางสังคมที่ยังคงมองว่าปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรเก็บเงียบและไม่ควรเปิดเผย นอกจากนี้การขาดการสนับสนุนด้านการรักษาทางจิตวิทยาที่เข้าถึงได้ง่ายและมีคุณภาพในหลายพื้นที่ของประเทศเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นอุปสรรคต่อการแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตอย่างเป็นระบบ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านมืดของประเทศไทยที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมในคลิปวิดีโอนี้ ซึ่งด้านมืดของประเทศไทยเนี่ยนะครับก็เป็นปัญหาที่ฝังรากลึกและท้าทายความสามารถในการแก้ไขปัญหาของสังคมกับรัฐบาลไทย ซึ่งปัญหาเหล่านี้ไม่ได้รับผลกระทบเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้น แต่ส่งผลกระทบต่อภาพรวมของประเทศ และการพัฒนาสังคมในระยะยาว การแก้ไขปัญหาเหล่านี้เนี่ยต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และก็ประชาชนทั่วไป ซึ่งเราจำเป็นจะต้องสร้างสังคมที่มีความโปร่งใส ยุติธรรม และเอื้อเฟื้อกันมากขึ้น เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวข้ามด้านมืดเหล่านี้ไปสู่อนาคตที่สดใสมากยิ่งขึ้นได้ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINERX วัน กันด้วยนะ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ